สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวง Girl Group น้องใหม่อย่างวง อ่า Kep1er นะคะ ซึ่งก็เป็นวงที่มาจากรายการ Survival ของทาง Mnet อย่างรายการ Girl Planet ไนน์ไนน์ไนน์ นั่นเอง เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างคาดหวังนะคะ แล้วก็รอคอยการเดบิวต์ของพวกเธออยู่ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า Kep1er เนี่ยก็ได้มีการเลื่อนการเดบิวต์มาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ก็ที่มีสาเหตุจากการเลื่อนเนี่ยก็เพราะว่ามีทีมงานนะคะได้มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองก็เลยทำให้ทางวง Kep1er เนี่ยนะคะได้พักกิจกรรมทั้งหมดไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นเนี่ยสมาชิกในวงทั้งหมดเนี่ยนะคะก็ได้หยุดกิจกรรมแล้วก็ทำการกักตัวนะคะเพื่อสังเกตอาการนั่นเอง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ หลังจากพักกิจกรรมการเตรียมเดบิวต์ของวงเนี่ยมาระยะหนึ่งจากการติดเชื้อของทีมงานล่าสุดเนี่ยการทำกิจกรรมของวง Kep1er เนี่ยก็จะต้องสะดุดลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าในบ่ายวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเนี่ยทาง Wake One แล้วก็ Swing Entertainment ได้แจ้งอย่างเป็นทางการ ถึงผลการตรวจโควิดรอบล่าสุดของสมาชิกวง Kep1er ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหนึ่งในทีมงานของ Kep1er มีผลการตรวจโควิดออกมาเป็นบวกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม และทำให้สมาชิกวงเนี่ยรวมถึงผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องเข้ารับการตรวจเพื่อป้องกันการ มาตามมาตรการของทางสาธารณสุขนะคะ ซึ่งผลการตรวจในครั้งนั้นเนี่ยทุกคนก็มีผลออกมาเป็นลบนะคะก็อย่างไรก็ตามเนี่ยทีมงานก็ยังคงมีการตรวจแบบ พี ซี อาร์ อยู่เป็นประจำ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ซึ่งผลการตรวจครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็พบว่า สอง member นะคะ อย่างมาชิโร่แล้วก็เสี่ยวถิงเนี่ย ซึ่งก็เป็นชาวต่างชาติทั้งคู่นะคะของวงเนี่ย มีผลออกมาเป็นบวกนะคะ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยมีผลเป็นลบไม่พบการติดเชื้อนะคะ ในขณะนี้เนี่ยสมาชิกทั้งสองคนเนี่ยไม่มีอาการป่วยใดๆ เช่น อาการเป็นไข้หรือหายใจไม่สะดวกนะคะ ส่วนทางด้านของทีมงานคนอื่นเนี่ยทั้งหมดยังคงมีผลออกมาเป็นลบอยู่ จากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้สมาชิกวงเนี่ยจำเป็นจะต้องหยุดการทำกิจกรรมลง แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของหน่วยงานสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ โดยทางค่ายเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ แล้วก็บอกว่าเราให้สัญญาว่าจะพยายามอย่างเต็มที่โดยคำนึงถึงเรื่องสุขภาพ แล้วก็ความปลอดภัยของศิลปินและทีมงานของเราเป็นสำคัญ และจะให้การดูแลมาชิโร่และเสี่ยวถิงอย่างดีที่สุด เพื่อหายกลับมาเป็นปกติโดยเร็วนะคะ ซึ่งก็หลังจากที่มีข่าวนี้เนี่ยนะคะออกมาก็ทำให้แฟนๆเนี่ยก็ต่างพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยยอด พรีออเดอร์ อัลบั้มของ Kep1er เนี่ยนะคะก็จะแสนแล้วนะคะ แล้วแฟนๆเนี่ยก็มองว่าก็น่าจะมีการเลื่อนเดบิวต์อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยนะคะก็แบบว่าพูดถึงว่าเสียดายมากๆนะคะ ที่วันเดบิวต์เนี่ยใกล้จะมาถึงแล้ว แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบว่าสะดุดลงนะคะ แต่ว่ายังไงเนี่ยเราก็เชื่อนะคะว่า แฟนๆเนี่ยก็ต่างรอคอยการเดบิวต์ของวงนี้อยู่นะคะ ยังไงเราก็จะต้องรอติดตามผลงานของวง Kep1er กันต่อไปนะคะ ถ้ามีรายละเอียดอะไรออกมาเนี่ยนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้วง Kep1er รวมทั้งเสี่ยวถิงแล้วก็มาชิโร่ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้อยู่มีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ